แต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาพลี เฉลิมพระเขตชาติไทยทวีมีชัยชโย
ชั่วโมงนี้พอแค่นี้ค่ะ นักเรียนทั้งหมดตรง
แกหิวข้าวแล้ว
ตั้งหมูแล้วล่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยแกจะไปทำไมวะ
ไปไปกัน เที่ยงแล้วค่ะเที่ยงแล้วค่ะ โอ๊ยเบื่อ เบื่อเลยเบื่อไม่คนดีรีบเดินหน่อย
อยากกินส้มตำอ่ะ
เดี๋ยว
ต้มมาม่า
ไม่มีเวลาเลยไอ้ลำโพงแกเงิน
เออฉันก็ไม่มีเงินเหมือนกันนะแก
ยืมหน่อยไหม น้องคะ น้องคะคะน้องทำมา ค่ะไม่อะไรค่ะ จ้าเป็นคนดี
เฮ้ยแจงฉันถามจริงเถอะวะแกทำนี้เพื่ออะไรวะ
เออใช่
ใครบอกให้แกทำวะ
ใช่ทำไปคะแนนก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนี่
เออทำทำไมหรอได้อะไรล่ะ
แล้วมีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องไม่ทำอ่ะ ฉันทำฉันก็มีความสุขของฉันฉันทำแล้วสบายใจดีอะ
อุ้ย โดน ไอ้ดาว
เชียบ
ทำไม ทำไม และทำไม หลายครั้ง มีคนสงสัยและตั้งคำถามในสิ่งที่ฉันทำ ว่าทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร และที่สำคัญ ทำแล้วได้อะไร เหมือนกับที่ฉันเคยตั้งคำถามกับคนคนหนึ่ง ว่าทำไมต้องเหนื่อย ทำไมต้องทำอะไรมากมาย แล้ววันหนึ่ง ฉันก็ได้คำตอบ ในวันที่ฉันได้ลงมือทำมันด้วยตัวเอง การทำความดี โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ก็เหมือนกับการปิดทองหลังพระ แม้ไม่มีใครเห็น แต่เราเองสามารถรับรู้และสัมผัสความสุขนั้นได้ด้วยใจ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ฉันทำ เทียบไม่ได้เลยกับพระองค์ท่าน ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงสอนให้ฉันได้รู้ ว่าไม่ต้องรอให้คนอื่นมายกย่อง หรือให้รางวัลตอบแทน แค่เรามีใจอาสาที่จะทำสิ่งดีๆ แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย ก็ทำให้เรามีความสุขได้ไม่ยาก แล้วทำไม พวกคุณถึงไม่ลองทำบ้างล่ะคะ จริงไหม
จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป